สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้เราก็ลัดเลาะโดยรถถีบนะคะจักรยานนะคะเลาะดู บ้านสวยๆงามๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็น Schloss นะคะก็คือปราสาทนะคะ castle นะคะ เป็นบ้านของคนมีกระตังสมัยก่อนนะคะพวกขุนน้ำขุนนางอะไรพวกนี้นะคะ ต่อมาก็ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะคะ ภาษีมรดกหรือว่าไม่มีใครมี กำลังดูแลรักษาก็อาจจะขายหรือว่า เปลี่ยนเป็น ให้เช่านะเป็นอพาร์ตเมนต์ให้เช่าไปนะคะ ซึ่งพื้นที่เขาก็ยังกว้างขวางนะคะมีที่จอดรถ ทั้งใต้ดินทั้ง บนดินนะคะ ก็สวยงามค่ะคุณผู้ชม นะเราก็ชอบดูนะอะไรที่เก่าๆบอกแล้วว่าเราชอบดูนะส่วนนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์สมัยใหม่นะคะ ตั้งเรียงรายนะคะก็ลักษณะนี้คือการสร้างแบบนี้ก็คือ ประหยัดนะคะไม่ต้องว่ามีตกแต่งอะไรมากมายนะคะ มีเยอะนะคะแบบนี้ที่เขา รื้อนะอาคารเก่าๆลงนะคะแล้วก็ สร้างเป็นอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะเพราะว่าเมืองขยายคนเยอะนะคะ แล้วก็เลาะมาที่แม่น้ำนะคะ นกนางนวลกำลังโฉบเฉี่ยวนะคะ หาอาหารนะร้องกันเซ็งแซ่นะคะ อาจจะมาแย่งอาหาร เป็ดนะคะเพราะว่ามีคนเอาขนมปังไปให้เป็ดนะคะ แต่ในบางที่นะคะในบางริมแม่น้ำที่เขามีสถานที่ที่เป็น บ้านที่มี ใกล้ริมน้ำหรือว่า สถานีดับเพลิงที่เขาจอดเรือสะเทินน้ำสะเทินบกแล้วก็จะต้องนำเรือลงมาที่ท่านะคะเขาก็จะบอกว่า ห้ามให้อาหารเป็ดนะเพราะว่าจะทำความสกปรกให้กับ ท่าเรือของเขานะคะเพราะว่าเวลาเป็ดมันกินแล้วมันก็ไป เป็ดนะคะคุณผู้ชมนึกถึงเป็ดนะคะ เป็ดนี่ถ่ายไม่ค่อยมีมารยาทนะคะ นอกจากจะไม่มีส้วมแล้วยังเปรดพราดนะคะไม่ค่อยมีมารยาทไม่หลบนะคะคือพอใจที่จะเปรดพราดตรงไหนก็เปรดพราดตรงนั้นนะคะ เราก็ว่าไปถ้าเป็ดมันฟังรู้เรื่องมันอาจจะเคืองนะคะเนี่ย เดินเลาะเรื่อยๆนะคะ จูงจักรยานขี่จักรยานมั่งนะคะ ก็เลย ไปเจอเด็กวัยรุ่น2คนนะคะ เขากำลังประลองนะคะในการ ขี่จักรยานนะคะ ลงจากเนินนะคะ เนินเขาบ้านก็อยู่แถวนั้นค่ะ เห็นเขาจูงจักรยานออกมานะคะ ก็เลย เดินผ่าน ก็เลยบอกว่าฉันถ่ายวิดีโอนะ ถ้าเป็นสมัยยายสาวๆเนี่ยจะไม่ยอมแพ้ทีเดียวเชียว
Aber das schaut so leid aus. Es ist eben. Es ist big, bigger, ne?
Are you ready?
Yes.
1, 2, 3. เมื่อค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ เจอรถไฟตัวหนอนนะคะ ผ่านพอดีนะคะ ก็เลยชักภาพไว้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ